เทพทู ดอท คอม เว็บซื้อบัตรเติมเงินออนไลน์ราคาพิเศษ ท่านผู้ชมสามารถเข้าเว็บผ่านลิงก์นี้ได้ คุณได้บัตร Kamonway ได้ค่าขนม สวัสดีครับกลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับ ผมไอซ์จาก YouTube Kamonway นะครับผมวันนี้นะฮะจะพาไปทำกิจกรรมตามล่าเมลอนนะครับผมเทศกาลครอบครัวกับลูกเมลอนนะครับผมเออนี้เป็นเทศกาลในเซิร์ฟ Class สามนะครับผมก็หลักๆกิจกรรมนะครับผมเป็นการตามหาล่ามอนสเตอร์ชื่อ Sweety นะครับผมที่มันจะอยู่ตาม map ต่างๆนะครับหน้าตามันก็คือโปลิงลายเขียวๆนั่นแหละนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่ากิจกรรมนี้มีอะไรดีๆกันบ้างนะครับผมสำหรับใครที่เข้ามาดูครั้งแรกนะครับก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเวลาคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้เข้า feed YouTube ครับสำหรับการเริ่มกิจกรรมให้มาที่เมือง Geffen ก่อนเลยครับผมว่ามาปุ๊บเดินมาทางด้านซ้ายมือนะครับผมจะเห็นคน ขายเมลอนกันเต็มเลยนะครับผมเดินออกมาทางด้านซ้ายหน่อยนึงแล้วก็เดินลงนะครับผมนี่ฮะจะเจอกับลาเวนเดอร์นะครับอ่าคุยกับเขานะครับผมปุ๊บปุ๊บเขาก็บอกว่าอ่าพี่ชายไปเที่ยวกันหมดเลยนะครับผมไม่มีใครช่วยเก็บเมลอนเลยนะครับเขาก็เลยบอกว่าเอ้ยไปช่วยหา sweet melon หน่อยเดี๋ยวเราจะตอบแทนด้วยเมลอนจุ้ยนะฮะอ่าเราก็ตกใจนะครับผมตกใจแล้วก็โอ้อุตตะเดี๋ยวเราช่วยเองละกันนะครับอ่าเขาก็ให้ไปล่านี่ครับผม sweet melon มาสิบชิ้นนะครับผมก็ sweet melon เนี่ยหาได้จากเอ่อ map ทั่วไปเลยก็จะไปเจอกับตัว Sweety นะผมเดี๋ยวพาไปนอกเมืองแล้วกันดู Sweety นะฮะมอน Sweety เนี่ยจะมีอยู่สองแบบด้วยกันมีแบบตัวใหญ่กับตัวเล็กนะครับผมเอ่อของ drop คล้ายๆกันนะครับผมตัวใหญ่ตัวเล็กเนี่ย drop คล้ายๆกันเลยก็คือ drop ตัว sweet melon นะครับอ่านี่ sweet melon หน้าตาแบบนี้นะครับ แล้วก็ส่วนตัวใหญ่เนี่ยมันจะต่างกันนิดนึงตรงที่มันมีโอกาส drop เมลอนแบบเต็มลูกด้วยนะผมซึ่งเมลอนเต็มลูกเนี่ยเอาไว้ทำ quest ต่อได้นะฮะ เดี๋ยว teleport หาก่อนนะผมจะให้ดูหน้าตามันเป็นยังไงนะฮะ แนะนำว่าไปหา map ที่มันเล็กๆนะครับ map นี้อย่างใหญ่เลยนะฮะอันนี้นี่นี่อันนี้อันนี้คือ Sweety นะครับผมสามารถ steal ได้นะฮะนี่ เราก็ตีไปนะครับผมมันจะเลือดอยู่สิบหน่วยนะฮะ อ่าได้ sweet melon มาปุ๊บเก็บให้ครบสิบชิ้นนะครับผมแล้วก็กลับไปคุยกับ เอ็น พี ซี เมื่อกี้นะฮะกลับมาคุยกับ เอ็น พี ซี นะครับผมแล้วก็ส่ง sweet melon ให้สิบอันนะฮะอันนี้เลยนะครับเราก็จะได้ตัว sweet melon juice มาห้าอันเป็นรางวัลนะครับผมตามสัญญาที่เขาบอกเอาไว้นะครับและเรายังมี quest ต่อด้วยนะครับผมนี่ฮะคือมันมีขอ quest ต่อกับสั่งน้ำผลไม้นะครับผมสั่งน้ำผลไม้เนี่ยก็จะมี melon juice กับ sweet melon นะครับผม sweet melon ก็คืออันนี้ เพิ่ม Hp Sp สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วน melon juice นะครับเดี๋ยวกดให้ดูนะผม นี่ melon juice นะครับผมเพิ่ม Hp Sp สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถามว่ามันต่างกันยังไง ตัว melon juice เนี่ยใช้ sweet melon แค่หนึ่งอันกับเงิน หนึ่งพัน Zeny นะครับผม ในการทำนะครับซึ่งผมว่าทำ sweet ทำ melon juice เนี่ยคุ้มกว่าเพราะว่า sweet melon juice เนี่ยมันใช้ตั้งห้าอันในการทำนะครับผมแถมฟื้นได้แค่สามสิบเปอร์ด้วยปั๊มทีละสิบเอานี่โอเคกว่านะครับนี่ครับอันนี้ไว้กินนะครับผมเพิ่ม Hp Sp สิบเปอร์เซ็นต์ และเพิ่มฮิตสามสิบเป็นเวลาสามนาทีเนี่ยค่อนข้างนานอยู่นะค่อนข้างโอเคเลยอะนะครับอ่านี่คือได้แล้วนะครับผมเอ่อ quest ทำน้ำผลไม้เสร็จนะมันมี quest ต่อนะครับผม quest ต่อเนี่ยก็คุยกับเราไปได้อีกครั้งเรียกว่าขอ quest นะครับเขาก็บอกว่าเอ่อช่วยทำเอ่อไปหาแป้งให้หน่อยนะครับผม เขาก็จะหานี่ครับผมเป็นแป้งสาลีนะครับแล้วก็นมแล้วก็ sweet melon นะครับ sweet melon เนี่ยเรามีอยู่แล้วนะครับเราแค่ไปหาไอตัวแป้งเพิ่มกันเองส่วน milk เนี่ยซื้อได้นะครับแป้งเนี่ยให้ไปหาที่เอ่ออดิบาลันนะครับเอ่อตรงนี้มีคนขายนมอยู่แล้วนะครับถ้าใครจะหา คนขายนมนะครับผมก็ไปที่จริงไปที่อิสลูดก็ได้นะเดี๋ยวไปอิสลูดกันละกันปกติผมอยู่อิสลูดอ่ะอิสลูดนะครับผมคนขายนมเดินขึ้นไปด้านบนหน่อยนะครับจะเจอกันนี่ครับผมเหนือคาฟ้านี่เลยนะครับ Milk vendor นะครับขวดละยี่สิบห้า Zeny นะผมซื้อมาหนึ่งขวดนะครับจากนั้นเนี่ยก็ teleport ไปที่เมืองอดิบาลันต่อนะฮะว้ามาถึงอดิบาลันนะครับผมให้เดินลงมาด้านล่างนะครับผมแล้วก็เลี้ยวซ้ายนะฮะ ซ้ายครับผมซ้ายไปซ้ายไป เดินซ้ายไปนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่ะตรงนี้นะครับ นี่บ้านที่มีกังหันตรงนี้นะครับผมมันจะมี quest เด้งนะแต่ไม่มีจุดเหลืองๆใน map นะครับผมคุยกับพ่อค้านะฮะ โอเคเขาก็จะให้แป้งสาลีมาแล้วนะครับก็กลับไปที่ Geffen ได้เลยนะครับอ่าเมื่อรวบรวมของครบแล้วนะครับทั้งสามอย่างนะครับก็กดคุยกับเขาเรียกว่าส่งของ quest นะครับเขาก็จะให้ตัว melon bread มานะครับผมอันนี้นะฮะ melon bread เนี่ยก็ฟื้น เอช พี สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเราสามารถสั่งทำขนมปังเมลอนได้ด้วยการคุยกับเขานะครับนี่ครับผม เลือกนะฮะ ขนมปังหนึ่งชิ้นนะครับผมใช้ sweet melon ห้าอันกับเงิน หนึ่งพันห้าร้อย Zeny นะครับซึ่งเอาตรงมันไม่คุ้มนะครับผมมันไม่คุ้ม เอ่อ melon juice เนี่ยคุ้มสุดแล้วนะครับผม หนึ่งอัน หนึ่งพัน Zeny และได้ สิบเปอร์เซ็นต์ บวกฮิตสามสิบเนี่ยใช้ยาวนะครับของดีนะครับผมอันนี้คือจบ quest ของลาเวนเดอร์ไปนะครับจากนั้นนะครับมี quest หนึ่งนะครับให้เดินขึ้นมาด้านบน เอ่อตรงใกล้ๆกับคาฟ้าเลยนะครับจะมี เอ็น พี ซี คนนี้นะครับผมชื่อ Butterfly นะฮะ Butterfly เนี่ยเขาก็จะให้หานี่ครับผมเอ่อหาของมาแล้วจะได้ของเป็น costume mini melon นะครับ ซึ่งของที่ว่าก็คืออันนี้นี่ครับผม Sweety Skin นะครับผมก็เป็นเปลือกของ Sweety นั่นแหละที่เราไปตีตรงมอนข้างๆเมืองเมื่อกี้แหละนะครับผมคือมอนเนี่ยอยู่ map ไหนก็มีนะ มีเกือบทุก map นะครับผมก็คือฆ่าไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็ครบเองนะครับผมคุณสมบัติของคอร์สอันนี้นะครับก็คือทุกๆสามสิบเลเวลเพิ่มความเสียหายทางกายภาพและเวทมนต์ต่อศัตรูทุกธาตุ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับและฟื้นฟู sweet melon สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะก็ปกติ sweet melon มันกินอยู่ที่เท่าไหร่นะสามร้อยห้าสิบก็เด้งไปเป็นเจ็ดร้อยนะครับผมแต่จริงๆว่าเออเอาไปแลกเป็น melon juice นี่น่าจะคุ้มกว่านะครับผมเอา sweet melon ไปกินเป็น melon juice เนี่ยโอเคกว่านะฮะแต่หลักๆก็คือได้นี่ครับผมตีแรงขึ้นอีก สองเปอร์เซ็นต์ ทุกๆสามสิบเลเวลนะฮะอ่าซึ่งอันนี้เขาก็บอกว่าให้ใช้ตัว Sweety Skin เนี่ยสามสิบอันนะครับผมเอามาแลกนะฮะก็แลกได้เลยไม่ต้องสุ่มอันนี้คือแลกได้เลยนะครับของผมมันยังหาไม่ครบไงเอาไว้เดี๋ยวหาครบๆแล้วค่อยมาแลกต่อนะฮะส่วน เอ็น พี ซี อีกตัวหนึ่งนะครับให้เดินมาที่ด้านขวาล่างนะครับเดินมาเลาะมาตรงนี้นะฮะตรงนี้นะครับผมก็จะเจอกับนี่แล้วผมพาวพาวพาโดล่านะครับอ่าก็เขาบอกว่าจะรับประกวดเมลอนยักษ์นะครับผมให้เราไปหาตัวนี่ครับผม Suspicious Melon นะครับผมซึ่ง Suspicious Melon เนี่ยสามารถหาได้จากตัว Sweety ตัวใหญ่นะครับผมหรือไม่งั้นก็มี quest แลกเหมือนกันนะครับผมอ่าแล้วก็สามารถนำ Sweety Coin มาแลกได้เช่นกันนะครับผมอันนี้คือตัวส่งประกวด Suspicious Melon นะครับผมแต่ถ้า อยากได้ Suspicious Melon นะครับผมเราสามารถไปแลก เอ็น พี ซี ได้ด้วยการใช้ Sweety Melon แลกนะผมเดินขึ้นไปด้านบนตรงนี้นะฮะ นี่ครับผมจะใช้ Sweety Melon จะใช้ Sweet Melon สิบ อันนะครับผมมาแลกนะฮะอ่ะเดี๋ยวลองแลกให้ดูนะครับ โอเคนี่ครับผม Sweet Melon สิบ อันกลายเป็น Suspicious หนึ่งอันนะครับใส่หนึ่งไปปั๊บปุ๊บได้มาแล้วนะครับ อ่าแล้วก็ลองเอามาแลกตรงนี้ดูนะครับ ปุ๊บ โอเคลองสักตั้งหนึ่งก็คือมันจะสุ่มอ่ะใครขนาดใหญ่สุดวันนั้นก็ได้รางวัลไปนะครับ นี่ฮะเรียบร้อยนะครับได้ออกมาแล้วนะครับเป็นเอ่ออาหารลด วี ซี ที ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมลดการใช้ เอช พี สามเปอร์เซ็นต์ นะครับผม อืมนะครับเก็บเมลอนไว้กินเถอะนะฮะก็ถ้าใครคิดว่าดวงดีก็สามารถไปแลกมาลองสุ่มได้นะครับผม <laughs> วัดขนาดหลอกลวงอย่าสุ่มนะครับ แสดงว่าโดนกันมาเยอะสินะ อ่าผมว่ากิจกรรมหลักๆเนี่ยก็คือไปหาอ่า Sweety Skin มาแลกตัวคอร์สเมลอนบนหัวนะครับผมแล้วก็ไปหาตัว Sweet Melon มาแลกเป็น melon juice นะครับเอาไว้ปั๊มเก็บเลเวลนะครับเรามีอยู่เท่าไหร่เนี่ยยี่สิบสามนะผมกดสุดนะฮะเออเนี่ยเก็บไว้กินนะครับผมของดีๆทั้งนั้นนะฮะโอเคครับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้แล้วกันนะผมก็อย่าลืมกด subscribe YouTube Kamonway ด้วยนะครับเวลาคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้เข้าฟีด YouTube ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ